สวัสดีครับผม TaraBigMoney ตอนนี้เราอยู่ในเคออนนะครับ เฮ้ยเอาเดี๋ยวสวัสดีกล้อง สวัสดีกล้อง TaraBigMoney สวัสดีครับ TaraBigMoney
ในขณะนี้นะครับ แต่ละสีนะครับ รายการ 002 นะครับ เตรียมนักกีฬาเลยนะครับวิ่ง
เรายอดเดิน
เรากำลังใช้กล้อง 4K ถ่ายอยู่เจ้านาย
พยม
5 คนนะครับ
แสงดาวดี
นี่ครับกีฬาสีครับ
คุณความดี สามัคคีมีวินัยใฝ่คุณธรรม ลุงฟ้าขาวดาวเด่นในดวงจิต
เป็นผู้นำความคิดใฝ่ศึกษา คุณธรรมเรียนอยู่คู่วิชา สองภาษาเรื่องลือ
เบอร์ไกล
เกาเหลาชาวศีสาสุงกาลิกาลีสุงกาลิกาลิกาลีสุงกาลิกาลีสุง คอยบินสู่เวหา เจ้าทลาเล่นลมชมดีบินล่องบินลอยเจ้านกน้อยคอยบินสู่เวหา เจ้าทลาเล่นลมชมฤดี บินบินทลาทลาเล่นลมบินล่องบินลอยบินทลาทลาเล่นลมบินล่องบินลอย
ขอให้ทุกสีนะครับ ร่วมส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาในสนามครับ สีม่วง สีแดง สีเขียว และสีเหลือง จะเริ่มการแข่งขันรายการ 001 วิ่งอ้อมหลังระดับชั้นป .1 ถ้าพร้อมแล้วนะครับกรรมการในสนามสามารถปล่อยนักกีฬาได้เลยครับ
สีม่วง
ปล่อยกลับบ้านหรือเปล่าพวกเรา
เสียงสวรรค์เป็นนรกเปิดสวรรค์เทวดาลงมาเชียร์สีม่วงหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่งสอง
สีเหลืองวิ่งไปวิ่งกลับด้วย อ้อมหลักนะครับลูกอ้อมหลัก
พิว banana พิวพิว banana พิวพิว banana โก banana โกโก้ banana โกโก้ banana shake
วิ่งไม่คิดชีวิตเหมือนกัน
shake banana shake shake banana shake shake banana พิว
แย่จังเลยนะชุดเท่มาก
สีม่วงใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารักสีม่วงน่ารัก
วิ่ง
เวลาลงเล่น
วิ่งเข้าไปลูก
สีม่วงใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารัก
เอ๊ะ บอกเลยอย่างผิวอย่างผิว
คึกคักเวลาลงเล่นสีม่วงใจเย็นๆเวลาลงเล่น
สีแดงแซงแล้วสีแดงแซงพี่หญิงแล้ว
อะ
สูสีมากสูสีมากตอนนี้
จะดกไว้เสียบมาจะดกไว้
เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
ค่ะรถโรงเรียน
ตุ๊กตุ๊ก ทุกค่ะขึ้นสะพาน
ตอนนี้สีไหนนำอยู่ครับ
สี ตามกันมาติดๆเลย นี่ต้องวิ่งลงไปในสนามแทนได้นี่หนูบอกเลยนะสีเขียวกับสีม่วง
ขณะนี้นะครับนักกีฬาเตรียมตัวรายการ002นะครับวิ่งอ้อมหลังบ2นะครับ
ผู้ปกครองนี่กีฬาเด็กคุณแม่อย่าวิ่งนะจ๊ะคุณแม่อย่าวิ่งนะ
สีม่วง
ไปแล้วจ้ะสีม่วงวิ่งไปจ้ะ
เซ็กซี่
แต่คุณแม่สีเขียวกระโดดแล้วตอนนี้สีม่วงวิ่ง
ซูซ่า
ขา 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 ขา
ตอนนี้สีอะไรนำไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่เรารู้